สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับ bmw ห้า สอง ศูนย์ D F สิบ Sport ดีเซลปี สองพันสิบเอ็ด ใหม่มากๆ สวยมากๆครับคันนี้ ใหม่เพียงแค่ หนึ่งแสน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เครดิตดีจัดได้เต็มนะครับ คันนี้สวยมากนะครับเพื่อนๆนะ ใครที่สนใจนะครับ รถจอดอยู่บางบัวทอง ใครชอบสไตล์ luxury ที่สวยๆแบบนี้เนี่ยต้องรีบมาเลยนะครับ เอกลักษณ์ของ BMW สีดำนะ เข้ากันลงตัวครับ สวยมากๆเลย หน้าท้ายเดิมๆทั้งคันนะครับ ประวัติดีมากสำหรับคันนี้วิ่งมาน้อยนะครับ ใครชอบคันนี้รีบมาดูนะครับ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ จองขั้นต่ำเพียงแค่ พัน บาท คุณก็ได้คิวในการซื้อรถคันนี้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับ มีทีมงานให้คำปรึกษาในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ใครมองหารถราคาแบบนี้ยุโรปหรูสไตล์ BMW ราคาจับต้องได้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ต้องคันนี้ เบาะสวยๆ ใสๆ เนียนๆ กริบเลยนะ คอนโซลสวยฟิ้งเลยนะครับผม อ่ะด่วนๆ ใครชอบสไตล์นี้ รีบด่วนๆ ครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ